สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีกระบะเข้าไร่เข้าสวนขนของมาฝากหนึ่งคันนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท และเป็นมือเดียวป้ายแดง เป็นกระบะที่อึดถึกทนแน่นอนนะครับ ต้นตระกูลของความทนทานกับ Nissan Big M นะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เบนซินเครื่องเดิมโรงงานนะครับ คันนี้เดิมโรงงานนะครับ สีไม่เคยทำนะครับ เนี่ยสติ๊กเกอร์ที่ลอกไปก็คือไม่ได้ทำอะไรนะครับใครที่สนใจนะครับ คันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่อ่างทองนะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับตรวจสอบเอกสารด้วยตัวเองนะครับ ผมคัดและเช็ค แล้วก็เช็คประวัติคนขายแล้วครับ ขายจริงมีตัวตนจริงนะครับ ท่านโทรเจรจาขอรูปขอคลิปได้เลยครับ คันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาท เอกสารครบถูกต้องทุกอย่างนะครับ เป็น เครื่องเบนซินนะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ Big M นี่เองนะครับ ต้นตระกูลของความทนทาน Big M มาแล้วครับ มาแล้วครับ ใครสนใจถูกใจนะครับ เอาไปขนของเข้าไร่เข้าสวน ขนของค้าขายได้ครับ เกียร์เครื่องยนต์ยังใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้ไม่ใช่ power นะครับ ไม่ใช่พวงมาลัย power นะครับ เป็นมือ เป็นพวงมาลัยใช้มือนะครับ ก็แต่เขาแจ้งมาว่านิ่มครับ ไม่ตึงไม่ดึงครับ เอาไปใช้งานนะครับ เอาไปใช้งาน โดยรวมก็รถสวยนะครับ กับราคาและสภาพ ถ้าใครเห็นประโยชน์ก็นำไปใช้งานนะครับ ก็ขออนุญาตชี้เป้านะครับ เบื้องต้นเช็คประวัติคนขายแล้วมีตัวตนจริง ท่านก็ตรวจสอบอีกทีนะครับ มีรูปมีคลิปขอได้เลยครับ ขอ พื้นที่ตรงไหนใกล้อ่างทองนะครับ กับไอดูรถทดลองขับนะครับ ขอเฟซก็ได้นะครับ เขามีตัวเต็มในเฟซนะครับ ท่านก็จะได้ตรวจสอบประวัติการขายได้นะครับ ก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ เน้นโทรไปก่อนนะครับ โทรเจรจาคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ผมก็เจอสวยๆก็นำมาฝากนะครับ ที่เหลือสมาชิกตัดสินใจนะครับ เนี่ยครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท เข้าไร่เข้าสวนทุกของได้ครับ ก็ราคานี้คุ้มหรือไม่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจไปทดลองขับได้